สำหรับวันนี้เราก็มาทำอาหารเสริมให้ลูกสุนัขนะคะ วันนี้มีแครอท
เยอะมาก แครอทอันนี้เราจะหั่นเป็น
ใช่ หั่นเป็นชิ้น
บล็อก
แล้วเราจะเอาแครอทไปต้มให้มันนิ่มๆก่อน
นี่ตอนนี้ก็
ตอนนี้เราต้มไข่ไว้รอแล้ว
ต้มไข่
แล้วก็มีอาหารเสริมนี่ เพชรดีกรีสำหรับลูกสุนัข
เดี๋ยว เราจะผสม
เพื่อให้ลูกสุนัขขับถ่ายง่ายสะดวกแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ
อือหือ ใช่อันนี้ก็คือเป็นอาหารเสริมเพราะปกติเราให้น้องเขากินอาหารเม็ดอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นถ้าช่วงวันหยุดวันอะไรนะถ้ามีเวลาก็จะ
มีเวลาว่าง ทำให้เขาหน่อย
ทำให้เขากิน
อือ
อันนี้แครอทก็จะ มื้อหนึงก็จะใส่สัก1/3ของส่วนนี้นะแล้วก็เหมือนกับอันนี้เหมือนกันครับเราก็จะใส่แค่1/3ของ
ผสม
ใช่ผสมกัน ส่วนไข่ต้มก็จะใส่เต็มฟองเลยฟองหนึ่ง แล้วก็จะขยี้ขยี้บด เหมือนโจ๊กอ่ะอารมณ์เหมือนโจ๊กอ่ะ
อือฮึ
ก็เคยทำให้กินไปทีนึงแล้วนะแต่ว่าใช่
ใช่ อร่อยมากกินหมดเลย
อันนี้ก็เลยแบบลองทำให้ดู
อือฮึ
ตอนแรกจริงๆก็จะหาพวกบรอกโคลีอะไรเนี่ยแหละ <laughs> ไปนู่นไปนี่ไม่ค่อยได้ไงก็เลยเอาของที่มีในตู้อ่ะ
ใช่โควิดช่วงนี้โควิด
อือฮึ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกัน ใช่
เราใส่แครอทลงไป
อือฮึนี่นะต้มไว้ สัก 5 นาที
ค่ะ
เพราะตอนเราใส่ตอนน้ำเดือดแล้วไง
เราใส่หมดไหม
ใส่หมดไปเลยทีเดียวไปเลย
โอเค
รอก่อนรอก่อนคนเก่งคนเก่งคนเก่ง
อ่ะ ตอนนี้เราต้มแครอทเสร็จแล้ว นิ่มๆแล้วเราก็มาบดให้มันละเอียดนิดนึง
อืม
ให้เขาเคี้ยวได้ง่าย
เล็กประมาณนี้เนาะแล้วก็โอเคจะมาใส่ กับไข่ต้มต่อ
สิ ดูซิว่าเขาจะชอบไหมนะ บดไปเรื่อย
รออยู่ไหม รอไม้อยู่ไหมรอไม้อยู่ไหม
ๆอ่าฮะ
ประมาณนี้ก็กินได้แล้วให้มันยุ่ยๆหน่อย
ใช่
ใส่นี่ไปสักนิดนึงเพิ่มรสชาติหน่อย
ใส่ เพชรดีกรีอาหารเสริม
อืมน่ากินป่ะ
น่ากิน อันนี้รสอะไรนะ รสไก่
อือหือ
ดูสีของมันนะ ว้าว
อ่าฮะจะประมาณนี้
อือฮึ
กลิ่นมันหอมนะ <laughs> จริงมันเหมือน
ทูน่าไก่
มันได้เลยอ่ะ
<laughs>
นี่เริ่มได้กลิ่นละเริ่มได้กลิ่นละ เอ๊ะเอ๊ะมันคือกลิ่นอะไรนะเอ๊ะมันคือกลิ่นอะไร
ลองชิมไหม
หืม
ประมาณ3ช้อนแล้วแต่ชอบเลยค่ะ
คือที่เราใส่ให้แค่ให้มันแบบมีกลิ่นมีรสชาติขึ้นหน่อยนะ ใช่ไหม
อันนี้ก็แบบอารมณ์ประมาณอาหารเสริม
อืมนอกจากที่กินอาหารเม็ดธรรมดาทั่วไป่
ใช
เช้าเย็นอันนี้ก็เลยจับเป็นมื้อ
เสร็จแล้ว
เที่ยงให้
นี
วิ่งวิ่ง่วิ่ง
น่ากินเปล่า
พอไหม
หอม
โอเคเดี๋ยวเราไปให้เขากินกัน
ลักกี้หอมเปล่า ดูดูลักกี้หอมเปล่า หอมเปล่านั่งลงพี่นั่งลงก่อนนั่งโอเคไป let's go โอเค
โอเค
นั่งอีกที
อือหืออือหือ
ขอมือหน่อย ขอมือแม่ขอมือก่อนขอมือก่อน อุ้ยเอาโอเคโอเคน่ารักวันนี้นั่งโอเค อร่อย ดูหางดูหางดูหาง
อันนี้ก็จริงๆมันก็ทำง่ายๆเนาะไม่ได้ยากอะไรแค่
ใช่
ต้มไข่ต้มก็หาผักสีผักเขียวผสมสักสองสามอย่างก็ได้เนาะแล้วต้มให้น้องกิน
จริงๆก็ไม่ถึง5 นาทีนะทำให้เขาแป๊บเดียวเอง
<laughs> ใช่ไม่ถึงนาทีเลย
<laughs> อร่อยมาก
อือหือ
สำหรับเมนูวันนี้นะคะก็ทำง่ายๆถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทำตามได้นะคะ
อือหือหรือว่าแบบมีแนะนำมีเมนูอื่นสำหรับแบบลูกสุนัข
ใครมี ข้อเสนอแนะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ
บอกไว้ได้นะจ๊ะ โอเคบ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้ด้วยนะบ๊ายบา
อือหือ
ย Lucky Fam Channel.